การสูญเสียคนรักมันเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเรียกว่าร้อยทั้งร้อยก็ถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงแต่จะยิ่งกว่าการตายของเราเสียแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อมันเกิดขึ้นบางครั้งเราก็ทำใจได้ถ้ามีเวลาตั้งตัวหรือตั้งหลักแต่บ่อยครั้งแม้จะมีเวลาที่จะเตรียมใจแต่พอมันเกิดขึ้น มันก็ เกิดความทุกข์อย่างท่วมท้นความเศร้า ความหดหู่ อาจจะรวมถึงความคับแค้นด้วยบางครั้งเนี่ยความโศกเศร้าเนี่ยมัน มันเกาะกินใจเรา จนกระทั่งเรารู้สึกว่า ชีวิตที่มันโหดร้าย โดยเฉพาะเมื่อมันนึกต่อไปว่าโอ้นี่เราต้องเจอเจอความสูญเสียหลายครั้งนะ นี่สูญเสียพ่อเดี๋ยวต่อไปก็ต้องสูญเสียแม่หรือว่าต่อไปก็ต้องสูญเสียคนใกล้ตัวพอคิดแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันโหดร้ายมาก แต่ที่จริงแม้จะไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นเนี่ยเพียงแค่สูญเสียคนคนเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราเสียศูนย์ไป ได้ไม่น้อยเลย จนกระทั่งบางทีเราอดจะคิดไม่ได้วันเนี่ย ต่อไปนี้ฉันคงจะหัวเราะไม่ได้ละต่อไปนี้ฉันคงจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้ละ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ให้เราเตือนใจตัวอยู่เสมอ ว่า มันไม่มีทุกข์อะไรนะที่จีรังยั่งยืน แล้วมันก็จะผ่านไป สี่คำนี้สำคัญมากนะแล้วมันจะผ่านไป มันไม่มีทุกข์ไม่มีความเศร้าโศกความเสียใจใดที่ จะ จีรังยั่งยืน แม้ตอนที่เรายังนึกไม่ออกว่าเราจะหัวเราะได้อย่างไร เราจะยิ้มแย้มจะกระโดดโลดเต้นได้อย่างไรเหมือนกับที่เราเคยทำ ก่อนหน้าสูญเสียแต่ว่าเรามาเชื่อว่า ในสุดความเศร้าก็จะเลือนหายไปแล้วเราก็จะกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสได้อีกครั้งหนึ่งเราจะไม่ถึงกับลืมโลดดีใจเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่า ประสบการณ์ที่มากขึ้นแต่ว่าเราสามารถที่จะหัวเราะได้ยิ้มได้ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อย่างยาวนานด้วย ให้เรามั่นใจแบบนี้เหมือนกับกลางคืนเนี่ย มันไม่มีทางที่จะมืดมิดไปตลอดนะสุดท้ายมันต้องสว่างไม่ช้าก็เร็วชีวิตเราบางครั้งมันก็เหมือนกับตกอยู่ในกลางค่ำกลางคืนที่มันหนาวเหน็บ และดูอ้างว้างแต่สุดท้ายเนี่ยแสงเงินแสงทองย่อมปรากฏและที่สุดเราก็สามารถที่จะเดินหน้าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยใจที่สดใสได้อีกแต่ตอนนี้ระหว่างที่ความโศกเศร้ายังไม่จางคลายไปยังท่วมท้นจิตใจเนี่ยอาตมาคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรา ควรทำนั่นคือยอมรับยอมรับความเศร้าโศกเสียใจ อย่าปฏิเสธผลักไสมัน เพราะอย่างที่อาตมาพูดไปเมื่อวันก่อนนะว่าเนี่ย อะไรที่ผลักไสจะคงอยู่ อะไรที่ตระหนักรู้จะหายไป ความเศร้าโศกเป็นธรรมดาของมนุษย์ เมื่อสูญเสีย แม้เราจะ ผ่านการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติธรรมมามาก แม้เราจะได้ยินว่าพุทธเจ้า สอนว่าเนี่ยความเศร้าโศกเสียใจหรือน้ำตาเนี่ยที่มีต่อผู้ล่วงลับไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่จากการที่เรายังไม่เข้าถึงธรรมอย่างลึกซึ้งเนี่ยเราก็ต้อง ก็ย่อมมีความเศร้าโศก อย่าปฏิเสธความเศร้าโศกถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ก็แล้วไป นะมันเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดเราเศร้าโศกก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อนุญาตให้ตัวเองเศร้าโศกได้ ยอมรับในความเป็นปุถุชนของตัวแม้เราจะคิดว่า ฉันปฏิบัติธรรมมาก้าวหน้ามามากแล้วนะ ฉันจะเศร้าโศกได้อย่างไร อย่ารู้สึกผิดนะถ้าเราจะ เสียใจแล้วก็หลั่งน้ำตาให้กับคนที่จากไป ยอมรับตัวเราอย่างที่เราเป็นยอมรับ ความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น นี่คือวิธีรับมือกับความเศร้าโศก ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง แล้วไม่ใช่เฉพาะความเศร้าโศกเดียวนะความรู้สึกโกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็ง กระเพาะปัสสาวะ อายุก็แค่สามสิบ ทีแรกเธอก็ผิดหวังเธอก็เหวี่ยงเธอก็วีนใส่คนรอบข้าง เพราะเธอยอมรับ โรคมะเร็งไม่ได้ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อเธอได้หันกลับมาดูใจก็เพราะว่า ความทุกข์ก้อนใหญ่ของเธอเกิดจากการที่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับโรคมะเร็ง แต่พอเธอทำใจได้ยอมรับมันได้นะ ใจเธอสงบ ลงมากเลยแม้ว่าโรคมันจะลุกลามไปเยอะ เธอพูดว่าความจริงบางครั้งก็โหดร้าย แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่า เพราะมันเป็นคุกที่ขังใจเราไว้นี่มันสัจธรรมมากเลยนะไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคมะเร็งหรือเพราะสูญเสียคนรักเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยเราได้ รักษาใจเราได้คือยอมรับ ความจริงบางครั้งก็โหดร้าย แต่การไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่โหดร้ายกว่า เพราะมันเหมือนคุกที่ขังใจเราไว้มันทำให้ใจเรานี่ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แต่พอเรายอมรับได้มันก็เหมือนกับปลดปลดล็อกขั้นหนึ่ง ยอมรับความสูญเสีย ยอมรับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้น แล้วมันช่วยทำให้เราผ่าน เหตุการณ์นั้นไปได้สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าไปผลักไสมัน แล้วก็อย่าถึงกับปล่อยใจ จมในความเศร้าการยอมรับความเศร้าไม่ได้หมายถึงการปล่อยใจจมเข้าไปในสิ่งนั้น เมื่อเรายอมรับแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้ชีวิตตามปกติเท่าที่เราจะทำได้เพราะถ้าเรานั่งนั่งเจ้าจุกเราก็จะจมอยู่ในความเศร้าหนักขึ้นจนกระทั่งเรารู้สึกห่อเหี่ยวหมดอะไรตายอยากกับชีวิตพยายามใช้ชีวิต อย่างที่เราเคยทำ กวาดบ้านทำครัว รดน้ำต้นไม้หรือนั่งทำงาน มันช่วยทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากความเศร้าได้ถ้าเราพยายามที่จะมีสติอยู่กับ สิ่งที่เราทำอยู่ข้างหน้าหรือทำอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีเรื่องมีแรงอยากจะทำนะ เพราะความเศร้าเนี่ยมัน มันจะพยายามครอบงำใจเราให้มากที่สุด มันมีพลังดึงดูดสูงมากที่ทำให้เราเนี่ย ไม่อยากจะทำอะไร มันต้องการให้เราเนี่ยนั่งเจ้าจุกเพื่อที่มันจะได้ครองจิตครองใจเราไปนานๆบางครั้งความเศร้าก็มีรสชาตินะ แล้วมันก็ทำให้คนที่เวลาเศร้าเพราะสูญเสียเนี่ยอยากจะจมดิ่งอยู่ในความเศร้า เพื่อนมาชวนไปไหนไม่ไป เพราะฉันอยากจะเศร้าต่อไปมีพี่คนหนึ่งเนี่ยเธอเล่าว่าเนี่ย เธอเคยผิดหวังจาก หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเธอมีใจให้เธอก็นั่งเศร้า หลังจากอ่านจดหมายเสร็จก็พอดีเลยนะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มาหาเธอที่บ้าน จะมาชวนเธอไปเที่ยวแต่ว่าบ้านเธอปิดประตูก็เลยกดกริ่งตะโกนเรียก พอเธอได้ยินเสียงเพื่อนเรียกนะเธอฉุนขึ้นมาเลย นึกในใจเวลาจะสุข นะก็ไม่สมหวัง เวลาจะทุกข์ก็ยังมีคนมาขัดขวางอีกเธอในใจที่บอกอย่ามายุ่งกูได้ไหมขอกูทุกข์ขอกูเศร้าต่อไปได้ไหมจะเป็นอย่างนี้นะความเศร้าเนี่ยมันจะเกาะกุมใจทำให้ เราไม่อยากทำอะไรเพื่อมาชวนให้ไปไหนไม่ไปความเศร้ามันสั่ง เพื่อที่มันจะได้เกาะกลุ่มใจเราได้นานขึ้น เพราะทันทีที่เราออกไป ไปกับเพื่อนออกไปทำอะไรเนี่ย ความเศร้ามันจะเลือนลางและจางคลาย มันยอมไม่ได้ มันต้องการต่ออายุของมันให้ยืนยาวมากที่สุดเพราะถ้ามันจะเกาะกลุ่มเราเนี่ยไม่ให้ไปไหน นะ เราต้องรู้ว่านี่คืออุบายของมัน นะและพยายามที่จะขยับตัวไปทำโน่นทำนี่ ให้ใจเราไปจดจ่ออยู่กับอาหารที่กำลังทำจานที่กำลังล้าง นะ แปรงที่กำลังขัดพื้น และการทำเนี่ยมันจะค่อยๆช่วยดึงจิตออกจากความ ออกจากอำนาจของความเศร้าได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะ ก็คือการไปทำอะไรที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะการไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขารักกันมากนะอยู่ด้วยกันมา สามสิบสี่สิบ ปี แล้ววันหนึ่งสามีก็ป่วยหนัก แล้วการก็แย่ไปเรื่อยๆจนถึงระยะท้าย ภรรยาเนี่ยทำใจไม่ได้แล้ววันหนึ่งก็พูด บอกความในใจกับสามีว่าเนี่ยฉันจะอยู่ยังไงฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีเธอถ้าเธอไปฉันคงอยู่ไม่ได้หรอกสามีบอกว่าแนะนำว่า ให้เธอเนี่ยนะนำความรักที่มีให้ฉันเนี่ยไปมอบให้กับคนอื่น ทีแรกเนี่ยภรรยาไม่เข้าใจ หมายความว่าให้ฉันไปมีคนใหม่ใช่ไหม เปล่า สามีต้องการบอกว่าให้เธอออกไปช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากที่กำลังเดือดร้อน รักเขาอย่างไรก็ รักคนเหล่านั้นอย่างนั้น ทำด้วยเมตตาด้วยกรุณา แล้วเธอก็ทำตามที่เขาแนะนำหลังจากที่เขาเสียชีวิตนะ แล้วเธอก็พบว่า เธอสามารถที่จะผ่านความเศร้าโศกเสียใจ เดิมที่คิดว่าฉันคงไม่เป็นผู้เป็นคนแล้ว หากสูญเสียสามีปรากฏว่าสามารถจะใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพราะการที่ได้ไปช่วยเหลือผู้คนเช่นเด็กที่หิวโหยคนยากคนจนเนี่ย ในแง่นึงคือมันทำให้จิตเนี่ยหลุดออกจากความเศร้าไม่ไปจมอยู่กับความสูญเสีย เพราะคนเราถ้าคิดถึงคนที่สูญเสีย ที่จากไปมันจะยิ่งดิ่งอยู่ในความเศร้าแต่เพราะว่าพอใจเราไปจดจ่ออยู่กับคนโน้นคนนี้ มันก็ทำให้ลืมความเศร้าลืมความสูญเสียได้ แต่ที่จริงมันมันมากกว่านั้นนะ เพราะพอไปทำสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์เนี่ย มันได้ปลุกเมตตากรุณา ให้งอกงามขึ้นในใจ และขณะเดียวกันมันเกิดความสุขด้วยเพราะว่าเมื่อเราไปช่วยผู้อื่นที่เขาเดือดร้อนเนี่ย เขาไม่ได้สุขอย่างเดียว ใจเราก็สุขด้วย พอใจเราสุขเนี่ย ความสุขในใจรวมทั้งเมตตากรุณาที่งอกงามมันก็สามารถที่จะ ปัดเป่าความเศร้าออกไปจากใจได้ มีคุณป้าคนหนึ่งนะแก สูญเสีย สามี เพราะโรคมาลาเรีย โรคมาลาเรียเป็นโรคคนจนนะเพราะนั้นไม่พอนะไม่กี่เดือนต่อมาเธอสูญเสียลูกจากอุบัติเหตุเธอเสียศูนย์เลยนะ แล้วรู้สึกอะไรบ้างเนี่ยฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว รู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม จนคิดถึงการฆ่าตัวตาย แต่ว่าเธอไม่ได้ทำนะ วันหนึ่งเนี่ยเธอกลับจากการทำงานเธอก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดด้วยนะ ตอนนั้นเป็นกลางคืน และมันหนาวมาก บอกว่าระหว่างที่เดินกลับบ้านเนี่ยมีแมวลูกแมวตัวเล็กๆผอมโซเนี่ย เดินตามเธอมา จนถึงหน้าบ้าน เธอสงสารแมวตัวนั้น เธอก็เลยอุ้มมันเข้ามาในบ้าน และเนื่องจากมันผอมโซมากก็เลย รินนมให้มันกิน มันก็เลียนมจนหมดจานแล้วพอมันเลียนนมหมดจานมันก็มีความสุขมากเลย มันมาพันแข้งพันขาเธอ พอเธอเห็นเธอก็ยิ้ม แล้วเธอก็เอะใจ เอ๊ะฉันยิ้มไม่ได้เนี่ยนานมาหลายเดือนแล้วนะ ทำไมฉันยิ้มได้อะ ก็เธอก็ได้คิดว่า เอ๊ะถ้าการช่วยแมว ตัวนี้มันทำให้ฉันยิ้มได้ การไปช่วยคนอื่นให้มีความสุขก็ได้ทำให้ฉันมีความสุขด้วยเหมือนกัน แล้วนั้นแต่วันรุ่งขึ้นนะเธอ ทำอาหารเธอทำขนมปังอันนี้มันเกิดในเมืองนอกนะเธอทำอาหารเธอทำขนมปัง ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ ป่วย ป่วยหนักเขาเห็นเธอมาเยี่ยมเขาก็ดีใจ เธอก็พลอยมีความสุขที่ เห็นรอยยิ้มของเขา และเธอก็รู้เลยนะว่าความสุขมันเกิดขึ้นได้เนี่ยจากการที่เรา ไปช่วยให้คนอื่นมีความสุข และตั้งแต่นั้นมานะทุกวันเธอออกไปช่วยเหลือคน เท่าที่เธอจะมีกำลัง แล้วในสุดเธอก็กลับมา ยิ้มได้ เธอนอนไม่หลับมานานและในสุดเธอก็กลับมานอนหลับได้ สามารถใช้ชีวิตตามปกติเธอยังรักสามีและยังรักลูกที่สูญไปนะแต่ว่าเธอเนี่ยกลับมา มีความสดชื่นแจ่มใส เพราะอะไรเพราะการที่เธอได้ไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนให้เขามีความสุขเพราะอย่างที่อาตมาบอกนะส่วนมันทำให้เมตตากรุณาในใจเรางอกงามซึ่งเป็นกุศลธรรมตัวหนึ่ง อีกส่วนนึงมันเกิดจากความสุขที่เราได้รับจากการที่ไปช่วยเขา กรุณาที่งอกงามความสุข ที่ พรั่งพรูสู่ใจเราเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำดีที่ช่วยขับไล่ ความเศร้าซึ่งเปรียบเหมือนน้ำเสียไปจากใจได้ มันเป็นยาขนาดเอกนะในการที่จะช่วยเยียวยาใจให้หายความให้หายเศร้าโศก และสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันนะ ที่ช่วยคลายความเศร้าโศกได้เนี่ย ก็คือ การสานต่อความดี ที่คนรักของเราซึ่งสูญเสียไปเขาเคยทำ อันนี้เนี่ยมันเป็นการเชื่อมโยง ระหว่างความดีที่เราทำ กับคนรักที่จากไป หลายคนเพราะว่า พอทำแบบนี้แล้วเนี่ย จิตใจเนี่ยกลับมาชื่นบาน คนที่คนที่จากไปเนี่ยลองดูว่าเขา เขาได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งดีๆบ้างที่เราสามารถจะสานต่อได้ หรือว่าเขารักอะไร ที่เราจะสาน ที่เราจะอาศัย สิ่งที่เขารักเนี่ย นำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆมี ผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอเศร้าโศกเสียใจมากที่ลูกสาวตาย ก็เศร้าเป็นเดือนๆจนทั้งวันหนึ่งเธอได้คิดว่าลูกสาวเนี่ย เป็นคนที่รักป่า ลูกสาวมีความใฝ่ฝันอยากจะปลูกป่า เธอก็เลยได้ความคิดว่าเธออยากจะปลูกป่าให้กับลูกสาวนะก็อาศัย พื้นที่ ซึ่ง อยู่รอบบ้านของเธอเนี่ยเป็นต่างจังหวัดนะอันนี้เป็นเมืองจีน มันเป็นเขาหัวโล้น เธอก็ ทุกวันเนี่ยเธอก็ขึ้นเขาไปปลูกต้นไม้ แน่นอนนะมันก็ต้องเพาะกล้าก่อน เพาะกล้าเสร็จก็เอาต้นไม้ไปปลูกทีละต้นทีละต้น บนเขา เธอทำทุกวันนะ ถ้าทำเนี่ยเป็นสิบปี เพราะว่า เพียงแค่ทำไม่กี่เดือนเนี่ย เธอก็คลายจากความเศร้าโศกได้ เธอดีใจที่ได้ ได้ทำสิ่งดีๆที่ลูกสาวเคยใฝ่ฝันเรียกว่าเป็นการสานต่อความใฝ่ฝันของลูกสาวก็ได้ เห็นต้นไม้ที่เจริญงอกงาม เขียวสะพรั่งเนี่ย ก็นึกถึงลูกสาวว่าลูกสาวเนี่ย หากมียามวิถีใด มองลงมาจากสวรรค์ลูกสาวก็คงจะปลาบปลื้มดีใจ ที่แม่ได้สานต่อความใฝ่ฝันของลูกสาวไว้ ลูกสาวไม่มีโอกาสที่จะทำนะเพราะว่า ตายตอนจบใหม่ๆ แต่ว่าแม่ได้สานต่อ เมื่อตอนหลังนะ มีคนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำจนกระทั่งภูเขา รอบหมู่บ้านเธอนี่มันกลายเป็นป่าไปเลย นี่เรียกว่าอาศัยความตายของลูกสาวเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี เมื่อสองปีก่อนเนี่ยที่อเมริกามันมีครอบครัวหนึ่งนะลูกสาวอายุประมาณสัก สิบห้าเนี่ยเกิดเสียชีวิต แม่นี่เสียใจมากนะก็เสียใจอยู่พักหนึ่งนะแล้ววันหนึ่งก็ มาได้คิดนะว่า ลูกสาวเนี่ยเป็นคนชอบเย็บผ้า ตั้งแต่เล็กเลยนะแต่อายุหกเจ็ดขวบเนี่ยจนกระทั่งแม่เนี่ยซื้อจักรเย็บผ้าให้ แล้วลูกสาวนี่ก็ใช้จักรเย็บผ้านั้นเย็บผ้าทำตุ๊กตาบ้างทำเครื่องแต่งกายตุ๊กตาบ้างแล้วก็ทำข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของ พอลูกสาวตายเนี่ย แม่ก็นึกถึงจักรเย็บผ้า ที่ลูกสาวรัก และช่วงนั้นมันมีโควิดพอดีนะระบาด แม่ก็เลยใช้จักรเย็บผ้าเนี่ย เย็บหน้ากากอนามัย ร่วมกับ โดยมีลูกชายเนี่ยมาช่วยทำหน้ากากอนามัยนี่ก็เอาไปขายเพื่อหาทุนเนี่ยไปช่วยสนับสนุน โรงพยาบาลที่กำลังรับผู้ป่วยโควิดตอนขายดีทำเป็นร่างเป็นสันเลยตอนนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหน้ากากโคหน้ากากอนามัยมันยังยังหายากปรากฏว่าครอบครัวนี้ก็ช่วย ทำให้หน้ากากอนามัยมันแพร่กระจาย แม่ซึ่งเคยเศร้าโศกจากการสูญเสียลูกสาวเนี่ย เขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเขาก็ได้ใช้จักรของลูกสาวเนี่ย สร้างสรรค์สิ่งดีงาม มันเป็นการเปลี่ยนความเศร้าโศก นะให้กลายเป็นสิ่งสร้างสรรค์มันคือการนำความตายของคนที่รักเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี เวลาเราทำความดีอะไรแล้วเชื่อมโยงกับผู้ที่จากไป โดยที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันคือสิ่งที่ผู้ตาย เขาใฝ่ฝันเขาปรารถนา หรือเขามีความรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งนั้นเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดความปิติ นะเกิดความภาคภูมิใจ และคลายจากความเศร้าโศกได้ง่าย อันนี้จะว่าไปเนี่ยมันคือการทำความตายของคนที่เรารักให้มีคุณค่า อาตมาคิดว่า ถ้าเราคิดให้มากขึ้นนะว่าจะทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยมีคุณค่ามีความหมายได้อย่างไรเนี่ย ว่ามันจะมีอานิสงส์มีพลังมากเลย ส่วนใหญ่คนจมอยู่ความเศร้าโศกจะลืม จะลืมเรื่องนี้ไป แล้วพอจมอยู่ความเศร้าโศกนะ มันก็ทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ลบ กลายเป็นเรื่องที่ ย่ำแย่มากขึ้น เพราะมันไม่เพียงแค่คนหนึ่งตายแต่คนที่เหลือ ก็ ชีวิตก็ตกต่ำย่ำแย่ จะดีกว่าไหมถ้าเราทำให้ความตายของที่เรารักเนี่ยมันมีคุณค่ามีความหมาย ด้วยการใช้ความตายเขาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำสิ่งดีๆ หรือผู้อยากจะเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ มันมีวิธีการมากมายที่ทำให้ความตายคนที่เรารักเนี่ยมีคุณค่า แต่การปล่อยใจจมอยู่ความเศร้าโศกเนี่ย มันจะไม่ช่วยทำให้ความตายของคนที่เรารักมีคุณค่าขึ้นมาเลย มันแทนที่จะมีความหมายในทางบวกกลับมีความหมายในทางลบยิ่งขึ้น ถ้าเรารักเขา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่เป็นคนรักเป็นคู่ครองหรือลูกเนี่ย ต้องช่วยกันทำให้ความตายเขาเนี่ยมันมีความหมายมีความหมายคือมีคุณค่าก่อให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ อาตมารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอเล่าว่าเนี่ย เมื่อสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยลูกชาย อายุสิบห้า มาขอแม่ คือตัวเธอ จะไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนอกนี่คืออินเดีย เธอก็เห็นว่าลูกชายเนี่ย เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองแล้วไปอินเดียก็ดีนะ เป็นดินแดนแห่งพุทธภูมิ มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ เธอก็อนุญาตให้ลูกไป ลูกไปอินเดียได้ไม่กี่เดือนปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุจมน้ำตาย โอ้แม่นี่เศร้ามากเลย แม่ไม่ได้เศร้าอย่างนั้นไม่ได้เศร้าอย่างนั้นแม่รู้สึกผิดด้วย แม่เฝ้า โจมตีตัวเอง ว่า เราไม่น่า ให้ลูกไป เธอรู้สึกว่าเธอมีส่วนทำให้ลูกตายเพราะถ้าเธอห้ามไม่ให้แม่ให้ลูกให้ลูกไปลูกคงไม่ตายเธอโทษตัวเองวันแล้ววันเล่า โอ้มันหนักนะทั้งเสียใจและรู้สึกผิดเนี่ย จนไม่รู้ว่าจะอยู่จะใช้ชีวิตไปวันๆได้ยังไง เธอคงคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันนะแต่ว่า เธอมีลูก คนอื่นด้วย แต่เธอรู้สึกย่ำแย่จนกระทั่งวันนึงเพื่อนชวนไปปฏิบัติธรรม เธอไม่เคยสนใจเลยนะปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่เธอแย่นะ เธอก็เลยไป ช่วงที่ไปปฏิบัติธรรมก็ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า คนเรามีกรรมเป็นของตัว บางคนอายุยืนบางคนอายุสั้นนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพราะกรรมของเขา แต่ว่าการฟังธรรมมันทำให้เธอได้ตระหนักว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครหนีพ้น อันนี้ก็ช่วยทำให้เธอเนี่ยยอมรับความตายของลูกชายได้มากขึ้น แต่ว่ามันมากกว่านั้นนะเพราะว่าเธอได้ไปเจริญสติด้วย การเจริญสติมันทำให้เธอได้ ได้เห็นอารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาในใจ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จัดการกับอารมณ์ เธอเห็นความเศร้าเกิดขึ้นแต่ก่อนนี้ก็จมเข้าไปในความเศร้าแต่ว่าพอเจริญสติมันก็เห็น แล้วก็ไม่ถลำเข้าไปในความเศร้า มีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นโทษตัวเองว่าเนี่ยทำให้ลูกตาย แต่ว่าแทนที่เธอจะกดข่มความรู้สึกผิดเธอก็ดูมัน แล้วก็เห็นมันดับไป ทำให้บ่อยๆเนี่ยความเศร้าก็ค่อยๆเลือนหายไปความรู้สึกผิดก็ ค่อยๆจางคลายไป แล้วเธอก็พบความสงบ เธอว่ามันเป็นความสงบที่เคยไม่ไม่ไม่เคยพบมาก่อนนะแล้วเธอเกิดปิติมากนะ กับผลของการปฏิบัติ และเธอรู้ว่าเนี่ยที่เธอที่เธอมาพบกับความสงบได้เนี่ย เพราะการตายของลูกชาย เธอถึงอุทานว่าเนี่ย ความตายของลูกเป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะทำให้แม่ได้มาพบธรรมะ ขอบคุณความตายของลูกที่ทำให้แม่ได้พบกับความสงบสำหรับคนที่เป็นแม่นะ ความตายของลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เลวร้ายที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่าเธอก็ยังมองเห็นว่าความตายของลูกเนี่ยมันนำสิ่งดีๆมาให้กับแม่ จนกระทั่งเธอถึงก็บอกเนี่ยความตายของลูกเป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะทำให้แม่ได้มาพบชีวิตใหม่ เราน่าสนใจนะทำไงจะทำให้ความตายของคนที่เรารักเนี่ยคุ้มค่า ถ้าเราปล่อยตัวให้จมอยู่ความเศร้าโศกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตเนี่ย มันคือการทำให้ความตายของลูกเนี่ยคุ้มค่าไหม หรือว่าทำให้ ย่ำแย่กว่าเดิม อาตมาว่านี่เป็นภาระของคนที่ยังอยู่นะ ทำให้ความตายของที่เรารักเนี่ยมันคุ้มค่า ทำให้ความตายเขาเนี่ยมันมีความหมาย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ นอกจากการทำบุญอุทิศไปให้เขา นะ อันนั้นก็ดี ต้องช่วยกันทำให้ความตายของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่า ทำให้ความตายเขาเป็นสิ่งที่มีความหมายมากขึ้น ที่มีความหมายเพราะมันนำไปสู่สิ่งดีๆ นำไปสู่การช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากให้กลับมา ลืมตาอ้าปากได้หรือกลับมามีความสุขแย้มยิ้มได้ อาตมาเชื่อนี่คือหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่ยังอยู่ ทำให้ความตายเขาเนี่ยมีคุณค่า และจริงๆพอเราทำอย่างนี้เสร็จนะ ตัวเราผู้ทำเนี่ยก็ จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมีค่ามากขึ้น เราสามารถจะออกจากความทุกข์ได้ง่ายขึ้น และสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ มันจะเกิดขึ้นกับความสูญเสียเนี่ย นอกจากความเศร้าโศกแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่มันทำร้ายจิตใจผู้คนมากเนี่ยก็คือความรู้สึกผิด เวลาคนที่เรารักเนี่ยสูญเสียไปเนี่ย คนที่ยังอยู่และคนใกล้ชิดเนี่ยจะไม่ได้แค่เศร้าโศก แต่ว่ารู้สึกผิดด้วย เหมือนกับแม่ คนที่เพิ่งพูดถึงเนี่ย เธอเฝ้าแต่โทษตัวเองว่าเนี่ยเป็นเพราะเธอ ทำให้ลูกตายเพราะถ้าเธอห้ามไม่ให้ลูกไปอินเดียลูกก็ไม่ตาย ธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเนี่ยเราอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งที่บางทีเขาป่วย แล้วก็ตายที่โรงพยาบาล แต่แม่หรือพ่ออดไม่ได้หรือลูกอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเองว่าเนี่ยไม่น่าพาเขาไปโรงพยาบาลนี้เลย หรือไม่เช่นนั้นก็โทษตัวเองว่าเนี่ยฉันน่าจะพาเขาไปหาหมอเร็วกว่านี้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องสุดวิสัย คือคนเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหาทางโทษตัวเอง กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ บางคนก็โทษตัวเองว่าเนี่ย ตอนที่ดูแลเขามาตลอดนะยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย แต่ตอนที่เขาตายเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับเขา อาจจะไปธนาคารอาจจะไปอำเภอ เท่านี้ก็มากพอที่จะโจมตีตัวเอง รู้สึกผิดว่าเนี่ย ฉันแย่ ที่ไม่ได้อยู่ดูใจเขาตอนที่เขาตาย ทั้งที่คนตายอาจจะเลือกนะ เลือกตายตอนที่ผู้ดูแลไม่อยู่อันนี้มีหลายเคสเลยนะ คนตายเนี่ยบางทีเลือกที่จะตายตอนที่ผู้ดูแลไม่อยู่ บางทีก็บางคนตายก็รู้สึกคนที่เปิดรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีวะกูจะได้ตายได้แล้ว เฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่แน่ก็จะคิดแบบนั้นนะ แต่พอไปปุ๊บเขาไปพอพอผู้ดูแลไปปุ๊บนี่เขาตายเลย แต่ผู้ดูแลเนี่ยพอมาเจอวันที่เขารู้สึกเสียใจว่าเนี่ย รู้สึกผิดว่า ทำไมไม่อยู่กับเขานาทีสุดท้ายทำไมไม่อยู่ดูใจเขาในวาระสุดท้าย หรือบางทีก็โทษตัวเอง ว่าตอนเผาศพ ไม่ได้ไปร่วมพิธีเผา ยายเสียชีวิตนะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ร่วม พิธีเผาศพก็โทษตัวเองรู้สึกแย่ อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ ที่เรามักจะโทษตัวเอง เวลามีความสูญเสียเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก อันนี้เราต้องรู้ทันแนวโน้มตรงนี้ด้วย เรามีแนวโน้มที่จะมอง สิ่งที่มันเป็นลบ จากการกระทำของตัว คนเรานั้นไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะ กับคนที่เรารักเนี่ย เราไม่เคยทำได้ดีถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ทำได้มากอย่างมากก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมนุษย์เราเนี่ยนะมันไม่ perfect มันไม่สมบูรณ์แบบ เวลาคนที่เราตายจากไปเนี่ยหลายคนมักจะหวนกลับมามองว่าเนี่ย ฉันไม่น่าทำอย่างนี้เลย หรือฉันน่าจะทำอย่างนั้น ซึ่งอาจจะเป็นการอุปโลกอุปทานเอาเองหรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้นะแต่มนุษย์เราเนี่ยมันไม่มีความผิดไม่มีความถูกต้องสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เราไม่มีทางที่จะดูแลคนที่เรารักได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยคนมักจะมองไอ้ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผิดพลาดหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ทำไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่คนมักจะมองแบบนั้นแหละ ทั้งนั้นที่เวลาสอบนะสอบเราไม่เคยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำสอบเราก็ได้อย่างมากก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีใครบ้างที่สอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยหรือไม่มีเลย สอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่เวลาเราดูแลคนที่เรารักเนี่ย เราตั้งเป้าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอเราสอบได้แค่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นเราก็เห็นแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันบกพร่องเนี่ยอยู่นั่นแหละแล้วเราก็เลยโทษตัวเอง ว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นทำไมเรา ทำอย่างนี้แทน เพราะมันมีแนวโน้มที่จะมองลบมากกว่ามองบวกครู ชั้นประถมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยแกก็ ยื่นชูกระดาษสีขาวต่อหน้าชั้นเรียน กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยมันมีกากบาทสีดำอยู่สองสาม จุดสองสามตัว ครูก็ถามนักเรียนว่านักเรียนเห็นอะไร นักเรียนบอกว่าเห็นกากบาทสีดำครับ แล้วเธอเห็นอะไรอีกไหม ไม่เห็นครับ แล้วเธอไม่เห็นสีขาวของกระดาษเลย สีขาวของกระดาษนี่มันแจ่มแจ้งนะ แต่เด็กไม่เห็นเด็กเห็นแต่กากบาท ไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะ เวลาเราดูแลคนที่เรารักเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยเรามักจะเห็นแต่กากบาท สีดำ โดยเฉพาะเมื่อเขาจากไป เราไม่เห็นสีขาวกระดาษ เราเห็นแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันหายไป แต่เราไม่เห็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำได้ทำถูกเห็นแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำไม่ธรรมดามันเกิดความรู้สึกผิดทั้งที่ในสายตาคนเรานะมันไม่น่าจะโยงกันได้เลยนะอย่างแม่คนที่สูญเสีย ลูกชายเนี่ยแกก็โทษตัวเองนั่นแหละ ว่าทำให้ลูกตายเพราะว่าไม่ห้ามลูกไปอินเดีย ไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่ มันจะซ้ำเติมเรา นอกเหนือจากความเศร้าโศกแต่ว่า นอกจากการพยายามมองให้เห็นสิ่งดีๆที่เราทำ เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำถูกแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่า เราอาจจะเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่เรารัก ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยและความตายของเขานะแต่มันคือสิ่งที่ทำเคยทำเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว แล้วก็อดไม่ได้ที่จะขุดคุ้ยขึ้นมาเพื่อที่จะ โทษตัวเองโบยตีตัวเอง ในกรณีแบบนี้เราก็ ก็ควรที่จะปลดเปลื้องความรู้สึกผิดนั้น ด้วยการที่ เรายอมรับสิ่งที่เราทำ แล้วหาโอกาสขอขมา หาโอกาสขอโทษ เขาเหมือนกับที่เราได้ทำเมื่อเมื่อวานนี้ หรือไม่ก็ ทำทำสิ่งดีๆเช่นทำบุญอุทิศให้เขา นะการทำบุญอุทิศให้เขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยชดเชยความรู้สึกผิดได้ หรือ ทำความดีให้กับคนที่เขารักเป็นการชดเชย อันนี้มันก็ มีหลายวิธีที่จะทำได้รวมทั้งการสานต่อความดีที่เขาได้ทำ อันนี้มันก็เป็นการชดเชยความรู้สึกผิด ได้เหมือนกันเวลาเราเศร้าโศกเสียใจเมื่อมีความสูญเสียเนี่ยลองสำรวจดู มันมีตัวนี้แทรกมาหรือเปล่าหรือว่ามีอาจจะมีตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนำเลยก็ได้ ถ้าเราสามารถจะปลดเปลื้องความรู้สึกผิดได้ขณะเดียวกันเราก็ทำสิ่งดีๆ ในนามของเขา หรือสานต่อความดีของเขา หรือทำให้ความตายเขามีคุณค่ามันก็จะช่วยบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจได้ แล้วเราก็จะกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสกลับมา เบิกบานได้เหมือนได้เหมือนเดิม และถึงตอนนั้นอาจจะขอบคุณความตายของเขาก็ได้ที่ทำให้เราได้ มีชีวิตใหม่หรือได้พบสิ่งที่ ไม่เคยนึกฝันว่าจะได้พบ อ่ะก็มาก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะ